ในช่วงระหว่างทางเดินลงไปรับประทานอาหารที่แพจะมีไฟฟ้าสถิตอยู่ เราจะจับตัวกันไม่ได้นะครับ ทุกคนจะมีกระแสไฟฟ้าช็อตเราเบาๆอยู่นะครับ
ช็อตพ่อนะ
เออ มันออกมา ออกมา เอ้ยเอ้ย
ไฟช็อต
ออกมา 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 มันมีไฟสะกิดจริงๆว่ะ
จับดิก็ไฟ
มันมีไฟสะกิดทุกคนเลยนะเนี่ยนะเห็นไหมเขาก็เป็นเหมือนกัน เออ
อย่าจับ
แต่มันดูดเลยเนี่ย เนี่ย รู้สึกมันดูดเนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
อย่าจับฉันนะเมื่อกี้
เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่เป็นอันตรายเขาบอก
แม่อย่าแตะ
แต่มันจะมีไฟสะกิดนะ ห้ามจับกันนะ
เขาไม่ให้จับนี่ไง
เออ
อย่าจับฉัน
เอ้าไม่เป็นไร
เฮ้ย
ดูมันต้องไปยืนที่เดิมแล้วเขาเขียนไว้อยู่
เออ มันจะมีไฟสะกิด เออ ถ้ามี จับกันไม่ได้มันเป็นไฟสะกิด แต่เขาบอกว่าไม่เป็นอันตราย
พ่อจับลุกเลยดัง
ไม่เอาน่ะหนูโดนแล้ว
เออ
เมื่อกี้โลจิ้มเอางอไอโลสะดุ้ง
หนูก็สะดุ้ง หนูจะแตะพ่ออยู่แล้วใช่ไหม แตะไปปุ๊บ